สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เราก็เดินทางหลังจากออกจากสะหวันนะเขตแล้ว ก็เดินทางเข้าสู่นครปากเซเนาะ แล้วก็ใกล้สิฮอดแล้ว สิไปทางใดเนาะก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและก็อยู่ทางต่างประเทศเนาะมาลุ้นเบิ่งว่าอ่าลาสิไปทางใดเนาะ แล้วก็อ่าสิไปหาผู้ใดบ่เนาะนะคะ แล้วก็ฝากติดตามตอนต่อไปเนาะ ไปพ้อกันเด้อ ของเขาซอยนี่มันสิแปลกๆเนาะ <laughs> จากบ้านใดเขาลงเขามาในดงนะ เอ้ามันสิไปเสียกันเนี่ย บ่แม่นมาบ้านสะพรบ่เอ้ารถในคันน่ะแปลกๆรถไผค่ะ บ้านไผเดี๋ยวค่ะโอ้มีมาพร้อมประตูหัวเปิดแล้ว โอ้แปลกเนาะมาแบบนี้ให้มาเพื่อนไผไปทำเบิ่งกันแล้วพี่น้อง ตอนนี้ขุมมันหลายพดเลยพี่น้องบ่ได้สะออนมาทุกอย่างเลย เขาหูแล้วเขาเฮ็ดหยังเขาจะสิรวยบ่ต้องหาเฮ็ดธุรกิจหยังดอกขายรถ <laughs> แต่ละคันแต่ละคันรวยเลย มีอยู่ห้าคันยังสิมาอีกไอ้บิ๊กวะเนาะยังสิมาอีก รวยเลย เจ๊ขาวเราไปให้เจ๊ขาวรถไม่ขาวก็มีเนาะพี่น้องเรากำลังสิไปยังก็บ่ฮู้ <laughs> กำลังหิวข้าวมาฮอดแล้วกำลังหิวข้าวพอดีเลยวะ <laughs> ฮะกำลังเฮ็ดครัวกำลังเฮ็ดครัวเฟดารีโอ้
สิเมียนแล้วเขาสิให้เขามาเอามือซื้อกักซื้อทงมาดิ
น่ะขาจับซับก็มีบ่มา
บ่ถ่ายหน่อยเดียวตัดต่อเข้ากันแล้วก็แล้ว ได้หลายคลิปเลย <laughs>
ให้กี่โชว์อ่ะ
โอ้ภาพนี่เป็นตาแพงแฮงเลย
เอ้า
เอาเอาเอื้อยแล้วมั้ง
ล้ม
ป้าภาษาจะหยกนะตอนนั้นเบิ่งก็จะรวมด้วยเสกัน <laughs> ตาแพงนะกำลังสิถ่ายรายการเนาะเบื้องหลังรายการอุกอ่างเอาโอ้มักบรรยากาศแบบอย่าคือแถวบ้านหลาเลย ดินไผชนะเอื้อยอันโตทมนี่ ไอ้เพิ่งบอก
แมน
เอาเพิ่นยังบ่ได้เห็นหัว มันบ่เจือนนะฝนตก
แมนมันกับขี้เจือนนั่นแหละ ฝนตกหลายเทื่อหลายทีมัน
โอ้ ผู้มันก็ใหญ่เติมเนาะ กว้างเติมได้ค่ะ
รู้ว่า
เนาะ
ผมหมดบอกหลาย
เอา ฝากติดตามตอนต่อไปพี่น้อง ป้ามารอบ
แล้วมาเราจะเห็ดอันนี้ต่อเนาะหนึ่งก็คือมีทอดปลาสม
กำลังถ่ายรายการอยู่
ตัดผสม
สองก็คือแกงหน่อไม้
เอาเอา
แกงหน่อไม้ กาขั้นไปไก่มากกับมาแต่พุ่นเดี๋ยวมันเสร็จแล้วเดี๋ยว
เป็นผู้ชิม
แล้วก็ต้องมาเห็ดอะ
แล้วก็ทอด ทอด
ทอดข้าวเหนียว
เย็นอากาศแบบเริ่ม
ทอดเขา
ฝนมา
เออเมื่อรอบนี้ยังไม่ได้กินทอดข้าวเหนียวตัว
เออแล้วจมไว้เราอยากกิน
แรงมือแรงมือแรง
เออมาแรงแต่ทำไม่ไข่แล้ว
อยู่ขาว
ไปติดตาม
เราอยาก
ไข่ก็ได้อยู่
เบิ่งบัดมันแล้วเนาะว่าสิหน้าตาเป็นยังไง
สองหน่วย